สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปภาคณมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับในลำดับต่อไปนะครับได้ กราบอาราธนานะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์วัชรธรรม หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแก่งกระจานนะครับได้ถวายสักการะนะครับขอ อาราธนาครับ นะครับใน ลำดับต่อไปนะครับได้อาราธนาหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์วชิระปัญญาวุฒิหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอชะอำนะครับถวายสักการะครับขออาราธนาครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับขออาราธนาหลวงพ่อพระครูวัชรชลธรรม หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่ายางนะครับได้ถวายสักการะนะครับขอกราบอาราธนาครับ นะครับใน ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นผู้แทนของพระนวกะนะครับที่เข้าร่วมประชุมทั้งสามอำเภอนะครับอำเภอละหนึ่งรูปนะครับ ในส่วนนี้นะครับขอ อาราธนาในส่วนของอำเภอท่ายางนะครับพระสหรัฐทีปะธัมโมนะครับถวายสการ
เป็นแนวทาง ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีความรัก ความเป็นเอกภาพของคณะสงฆ์ ในการประชุมนี้ คณะสงฆ์อำเภอแก่งกระจานเป็นเจ้าภาพบุรี ได้กรุณามาเป็นประธานเปิดการประชุมและให้โอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเพื่อเป็นทิฏฐานุคติแก่คณะสงฆ์สืบต่อไป วันนี้ได้เวลาอันเป็น
สิขี ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณร ญาติโยม ชาวบ้าน วัดห้วยกวางจริงทุกท่าน สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นในเบื้องต้น เจริญในท่ามกลาง เสื่อมสลายในที่สุด เธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อันนี้เรียกว่าปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ตรัสแล้วพระองค์ตรัสไว้แล้วก็ปรินิพพาน แล้วพระองค์ก็ฝาก เอ่อเอ่อฝากตัวแทนพระองค์ไว้ ถามว่าเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว ใครเป็นตัวแทน นะใครเป็นตัวแทน พระองค์ฝากไว้ สองอย่างก็คือ ผู้ที่จะเป็นตัวแทนพระองค์ได้คือพระธรรมวินัย นะพระธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระองค์ นะเพราะนั้นก็ความหมายก็จะเรียนก็จะมีนะใครเป็นตัวใครพระพุทธองค์ตั้งใครแทนบ้างนะพระองค์ตั้งพระธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระองค์ ไม่ตั้งพระรูปใดรูปหนึ่งเป็นตัวแทนนะ เพราะนั้นวันนี้ กับชั่วโมงแรกเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะจังหวัดนะ เจ้าคณะจังหวัดกับพระ ใหม่ยังไม่รู้จักนะ เจ้าคณะจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ ถ้าหากว่าสถานะก็เท่ากับผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายบ้านเมือง อันนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายพระสงฆ์ สามารถที่จะ กำหนดโทษ พระภิกษุสามเณรในเขตจังหวัดของตนได้ เพราะว่า พระราชบัญญัติพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ได้ให้อำนาจเจ้าคณะจังหวัดว่าต้องดูแล วัดในเขตจังหวัดของตนเองให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดีงาม และไม่ใช่ ลูกปีนี้นะแต่ว่าหน้าแล้งมีหลวงพ่อลูกเดียว นะมีหลวงพ่อลูกเดียวอยู่วัดนะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดใหม่เหมือนกันแหละตอนนี้เราต้องคิดเสียบุคลิกอย่างนะ แต่ชอบไปอยู่ตามร้านค้าผมในที่วัดเมื่อก่อนนะ บังคับไม่ให้ไม่ให้มาขายก็มีบางครั้งนะแม่ค้ากลัวอยู่กันแหละ เพราะว่า พอมาขายแล้ว ติอี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณร ญาติโยม